สวัสดีครับคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ CJ นะครับ 3,600 วัตต์นะครับ ระบบ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ก็ลูกค้าแจ้งมานะครับ ไฟไม่ออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองตรวจเช็คดูนะครับ แล้วก็หาตัวเสียไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวลองเช็คฝั่งไฟเข้านะครับ ฝั่งต่อแบตเตอรี่นะครับ ว่ามีการช็อตไหมนะครับ เดี๋ยวลองวัดคร่าวๆดูนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับคูณ1นะครับ ของผมจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับในการเช็คนะครับ ก็ตั้งคูณ1นะครับ ก็วัดนะครับ ตรงแบตเตอรี่นะครับ บวกลบนะครับ สักครู่นะครับ ก็วัดสลับนะครับ บวกลบนะครับ ลองสลับสายดูนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะนี้นะครับ ฝั่งต่อแบตเตอรี่นะครับ ฝั่ง input นะครับ มีการช็อตนะครับ ก็ให้ไล่เช็ค MOSFET นะครับ ฝั่ง input นะครับ เดี๋ยวมาลองดูฝั่งไฟออกนะครับ ก็คือฝั่ง AC out นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองวัดดูคร่าวๆนะครับ ว่ามีการช็อตไหมนะครับ เหมือนเดิมครับ มิเตอร์คูณ1นะครับ ก็วัด L กับ N นะครับ ลองสลับดูนะครับ เข็มมิเตอร์นะครับ ต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าขึ้นแสดงว่าฝั่งไฟออกนะครับ ฝั่ง AC out นะครับ มีการช็อตอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ที่ผมวัดนะครับ ก็คือฝั่งไฟเข้านะครับ ก็คือฝั่งที่ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ มีการช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมานะครับ แล้วก็ตรวจเช็คนะครับ หาตัวเสียกันนะครับครับผมก็ได้ทำการนะครับ แกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไล่เช็ค MOSFET นะครับ ฝั่ง DC to DC นะครับ ก็ไล่เช็คนะครับ ชุดฝั่งนี้นะครับ ก็น่าจะมีการช็อตนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ แต่เดี๋ยวแกะซิงค์ออกก่อนนะครับ แล้วก็วัดที่ตัว MOSFET นะครับ ผมได้ทำการนะครับถอด ตัวซิงค์ออกเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่อุปกรณ์นะครับเป็น MOSFET นะครับภาค DC to DC นะครับ ลองวัดในวงจรดูนะครับว่ามีการช็อตจริงไหมนะครับ วัดขา drain กับขาซอสนะครับเพื่อนๆ ขา drain นะครับขาซอสนะครับวัดสลับข้างนะครับขึ้นหนึ่งข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะครับถ้ามีการขึ้นลักษณะนี้นะครับ มีการช็อตแน่นอนนะครับ ภายใน MOSFET ทั้งหมดนะครับอาจจะมีการช็อตนะครับ ผมจะถอดออกมาเช็คแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวเสียนะครับ จากผมได้ทำการนะครับถอด MOSFET นะครับออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มา ทำการวัดนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ฝั่งนะครับ DC to DC นะครับมีการช็อตนะครับ เป็น MOSFET นะครับ ก็ การเช็คก็วัด drain กับซอสนะครับสลับกันนะครับขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็สลับนะครับ drain source นะครับ ถ้าขึ้นทั้งสองข้างนะครับลักษณะนี้เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้คือช็อตนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ drain source เหมือนเดิมนะครับ อาจจะลองวัดแถมด้วยนะครับก็คือกาวไอ้ขา gate นะครับ ต้องมีการช็อตนะครับตัวนี้ดีนะครับ ขา drain กับขาซอสนะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับขึ้นทั้งสองข้างลักษณะนี้นะครับช็อตแน่นอนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไล่วัดลักษณะนี้นะครับ วัดสลับนะครับ drain source นะครับ แล้วก็มีการวัดกับขา gate ด้วยนะครับเผื่อมีการช็อตนะครับ ดีนะครับตัวนี้ ก็ไล่วัดจนครบนะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ดีนะครับตัวนี้ drain นะครับ สลับนะครับ ขึ้นทั้งสองข้างลักษณะนี้นะครับมีการช็อตนะครับ ก็ วัดสลับนะครับ drain source นะครับ ก็ดีนะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ สลับซ้ายนะครับ ลองวัดเทียบกับขา gate ดูนะครับไม่มีการช็อตนะครับ ปกตินะครับขึ้นหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปนะครับตัวนี้นะครับ มี MOSFET นะครับช็อตอยู่3ตัวนะครับ3ตัว เบอร์นะครับ 042R นะครับ 5NT 042R 5NT นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ให้ไล่เช็คนะครับ R ชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะ R ค่าต่ำๆนะครับ บอร์ดนี้จะอยู่ R ค่าต่ำจะอยู่ที่ 22 โอห์มนะครับเพื่อนๆนะครับ ไล่เช็คให้หมดนะครับ ต้องไม่มีการยืดค่าหรือว่า R ขาดนะครับ ต้องไล่เช็คนะครับ ครับก่อนทำการเปลี่ยน MOSFET นะครับ เดี๋ยวมาลองเช็ค พันที่ขา gate ดูก่อนนะครับ ชุด DC to DC นะครับว่า มีพันมาที่ขา gate หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองใช้ scope ทำการวัดนะครับ ทำการ ผมได้เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เช็ค ที่ขา gate นะครับ ที่มา ตรง MOSFET นะครับ ตอนนี้นะครับมีพันมานะครับ ก็ไล่เช็คนะครับเพื่อนๆนะไล่เช็คจนครบนะครับ ก็ไล่เช็คจนครบนะครับ อันนี้ผมไล่เช็ค ครบหมดแล้วนะครับ ก็คือพันมาปกตินะครับ พันมาปกติ ก็คือถ้าเกิด ใส่ MOSFET นะครับ ตัวใหม่เข้าไปก็ น่าจะใช้ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ย ครับทีนี้มาดูการวัดนะครับ ตรง พันนะครับ ถ้าเกิดไม่มี scope นะครับ ก็ใช้มิเตอร์เนี่ยนะครับทำการวัดนะครับ วัดตรงขา gate นะครับเพื่อนๆขา gate ต้องออกประมาณ5โวลต์นะครับ ต้องออกประมาณ5โวลต์ ขา gate นะครับ เทียบกับกาวนะครับ ก็คือขั้วลบนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไล่ วัดเลยนะครับ ไล่วัดที่ขา gate นะครับ5โวลต์นะครับ ประมาณ5โวลต์นะครับ เนี่ยผมลองวัดให้ดูนะครับ ถ้าเกิดไม่มี scope นะครับ ก็วัด ที่ขา gate นะครับ ไล่วัดนะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็อยู่ที่ 5.3 โวลต์นะครับ 5.3 โวลต์นะครับ ก็ถ้าไม่มี scope นะครับ ก็ไล่วัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิด ได้ประมาณสัก 5.3 โวลต์ก็ถือว่า ปกตินะครับ เมื่อกี้ที่ผมใช้ scope วัดนะครับ มีพันออกนะครับ ปกตินะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่านะครับวงจร ปกตินะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ MOSFET นะครับ ตัว D เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ก็อะไรนะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ช็อต3ตัวนะครับ MOSFET นะครับ ภาค DC to DC นะครับ 40 โวลต์นะครับ MOSFET 40 โวลต์ 174 แอมป์นะครับ 40 โวลต์ 174 แอมป์นะครับ เบอร์ก็ 042R นะครับ 5NT 40 โวลต์ 174 แอมป์ ก็ไหลมาเรียบร้อยนะครับทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับผมก็ได้ทำการนะครับ เปลี่ยน MOSFET นะครับ ตัวที่เสียนะครับ3ตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ก่อนที่จะ ต่อแบตเตอรี่นะครับทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวมาลองวัด Input ดูนะครับ ฝั่งที่ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ก็วัดบวกลบนะครับ ดูว่านะครับ แตกต่างจากตอนแรกนะครับ ก็คือวัดสลับนะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะครับ พอสลับต้องไม่ขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สลับนะครับ บวกลบนะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะครับ พอสลับนะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับ ก็ลักษณะนี้ก็คือ Input นะครับ ไม่มีการช็อตแล้วนะครับ ก็ทำการ ต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทดสอบได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับ ก็ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ ก็อินเวอร์เตอร์นะครับ run ได้ปกติแล้วนะครับ ไฟนะครับ 220 โวลต์นะครับ โชว์นะครับ ด้านบนนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็ถือว่า ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหลือแต่ประกอบเข้าเคสนะครับ ต่อ 220 โวลต์นะครับ ออกปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ MOSFET นะครับช็อต3ตัว ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ MOSFET นะครับช็อต3ตัว 40 โวลต์นะครับ 174 แอมป์นะครับ 40 โวลต์ 174 แอมป์นะครับ เบอร์นะครับ 042R นะครับ 5NT นะครับ เปลี่ยน 3 ตัว ก็เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเจออาการลักษณะนี้ก็ลองซ่อมดูนะครับ ตัวนี้เสียไม่เยอะนะครับ เสียฝั่ง input นะครับ ก็คือฝั่ง DC to DC นะครับ ฝั่งเดียวนะครับ ผมก็ไล่เช็คฝั่งเดียวเลยนะครับ เพราะว่าฝั่ง ไฟออกนะครับ วัดตอนแรกนะครับ ไม่มีการช็อตนะครับ ก็เลยเช็คฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็เช็คพันเช็คอะไรปกตินะครับ ก็ซ่อมตาม ลำดับขั้นตอนนะครับ ก็ไล่ไปทีละชุดนะครับ ก็เจอชุดไหนก็ เปลี่ยนชุดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเจอตัวเสียนะครับ แล้วค่อยไล่ ชุดอื่นๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้นะครับ CJ นะครับ 3,600 วัตต์นะครับ ระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคมสันอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ